ใครที่ดื่มกาแฟทุกวัน ต้องการดูแลสุขภาพ พร้อมกันไปกับต้องการทำให้ตัวเองกระปรี้กระเปร่า ผมว่าเราต้องมาใส่ใจกันหน่อยแล้วล่ะครับ คุณทราบกันไหมว่าคนที่ดื่มกาแฟ instant เนี่ย น้อยคนมากเลยที่จะอ่านฉลากจริงๆ ไอ้กาแฟ instant หรือกาแฟชงสำเร็จเนี่ย เขาใส่สารกันบูดกันนะครับ ผมบอกได้เลย เขาไม่ได้ใส่สารกันบูดเกินที่กฎหมายกำหนดหรอก แต่เขาไม่มีทางรู้ และเราเองก็ไม่มีทางรู้ ว่าเราเอาสารกันบูดเข้าร่างกายได้มากแค่ไหน จนกระทั่งมันจะกลายเป็นระเบิดเวลา แล้วมันส่งผลเสียต่อร่างกายของเรา กาแฟที่ไม่ใส่สารกันบูดในโลกนี้มีครับ แต่มากไปกว่านั้น กาแฟที่ปลูกอย่างไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลย ในโลกนี้ก็มีเช่นกัน ถ้าคุณดื่มกาแฟทุกวัน ผมแนะนำให้คุณ หากาแฟที่มีต้นตอที่ปลูกขึ้นมา โดยไม่ใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงเคมีใด ๆ ตลอดจนกระบวนการผลิต จากเมล็ดกาแฟมาถึงเป็นกาแฟที่คุณดื่มผ่านคอของคุณลงไปทุกวัน ผมว่าอย่างนี้ ปลอดภัยและสบายใจกว่าไหมครับ คราวนี้ถ้าคุณดื่มกาแฟเป็นเวลานาน ผมว่าคุณก็จะต้องให้ความสนใจกับกาแฟแต่ละประเภทเหมือนกัน อย่างกาแฟในเมืองไทยเนี่ยมันมี2สายพันธุ์หลักๆนะครับ กาแฟอาราบิก้าที่คนเขาชอบกันเหลือเกินช่วงนี้เนี่ย มันได้รับความนิยมเพราะว่ามันหอมละมุนมันมีความสลับซับซ้อนน่าค้นหา แต่คุณรู้ไหมกาแฟอาราบิก้าเนี่ยคาเฟอีนเขาต่ำนะครับเขา 1% กว่าๆไม่ถึง 2% ดีนะครับแต่ถ้าเป็นโรบัสต้าเนี่ย ความดุดันเขาจะมีมากกว่า แล้วก็ คาเฟอีนเนี่ยเขาจะสูงกว่าโดยเฉลี่ยประมาณ2เท่าก็คืออยู่ที่ประมาณ 2% กว่าๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการดื่มกาแฟ แบบมีข้อมูล คุณก็จะรู้ว่ากาแฟแต่ละประเภทมันช่วยคุณให้ดื่มไปแล้วไปสำเร็จกับวัตถุประสงค์ใด มากไปกว่านั้นข้อมูลที่คุณควรจะให้ความสนใจก็คือว่า อาราบิก้าเนี่ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการต้านอักเสบ เวลาเราดื่มกาแฟเป็นเวลานานเนี่ยเขามีงานวิจัยออกมาแล้วครับ ว่ามันไปช่วยลด เบต้าอะไมลอยด์นะซึ่งเป็นสารที่มันทำให้เกิดอัลไซเมอร์ ฉะนั้น ไอ้การดื่มกาแฟอาราบิก้าเนี่ยมันก็ช่วยป้องกันในเรื่องของสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ได้ ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณต้องการตื่น คุณต้องหันมาทางโรบัสต้าเพราะอย่างที่บอกเลยมันมีคาเฟอีนเยอะกว่า ดังนั้นมันก็สามารถที่จะช่วยให้คุณตื่นให้คุณมีสมาธิ กระตุ้นให้คุณมีความกระตือรือร้นมากกว่าใครก็ตามที่ดื่มกาแฟ อาราบิก้าเป็นหลัก ดื่มเช้า บ่ายง่วงเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ สังเกตไหมครับหลายคนเลยจะพูดบอกว่าอุ้ยฉันดื่มกาแฟมาเนี่ยจนกระทั่งกาแฟมันทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว ดื่มยังไงก็ง่วงก็ใช่ก็เป็นเพราะว่าคุณดื่มแต่อาราบิก้าล้วนไงคราวนี้ถ้าเราอยากจะดื่มกาแฟ ที่เซิร์ฟทั้งสองวัตถุประสงค์ คือ ดื่มเพื่อสุขภาพด้วยต้านอักเสบป้องกันสมองเสื่อมป้องกันอัลไซเมอร์ด้วย แล้วก็ดื่มให้เรามีความตื่นมีความกระปรี้กระเปร่ากระตือรือร้นเนี่ย เราก็ต้องดื่มกาแฟ2ชนิดผสมกันระหว่างอาราบิก้าและโรบัสต้าอย่างนี้ดีไหมครับ สิ่งที่ได้นอกจากวัตถุประสงค์ในแง่ของสุขภาพและความตื่นแล้วเนี่ย มันยังได้ทั้งความหนักแน่น ของโรบัสต้า และความหอมละมุนน่าค้นหาของอาราบิก้า ผมว่ากาแฟผสมหรือที่มันเรียกว่า blended coffee แบบนี้เนี่ยจะเป็นที่ถูกใจคอกาแฟหลายคนทีเดียว อย่างไรก็ตาม คุณต้องใส่ใจดูดีๆเลยนะว่าไอ้กาแฟที่คุณดื่มเป็นประจำเอาเข้าร่างกายทุกวันเป็นประจำเนี่ยมันมีสารเคมีหรือเปล่าอย่างในแวดวงของใส่ใจกินอยู่เป็นเนี่ยเรามีกาแฟ2ตัวนะครับที่เป็นอาราบิก้าล้วน ตัวแรกเนี่ยเรียกว่ากาแฟเด็กดอย Organic Coffee by ใส่ใจ ตัวนี้เป็น All Day Coffee ใครที่แบบต้องการคาเฟอีนน้อยๆดื่มกาแฟเพื่อให้แบบว่าต้านอักเสบป้องกันสมองเสื่อมดื่มเพื่อ enjoy นะฮะต้องตัวนี้เลยกาแฟเด็กดอย Organic Coffee by ใส่ใจ ตัวที่2เราเรียกว่า Wake Up Call Organic Coffee by ใส่ใจตัวนี้จะเข้มขึ้นมาหน่อยมีส่วนผสมของกาแฟคั่วเข้มเยอะ ทิ้งรสชาติขมไว้ที่โคนลิ้นดื่มน้ำตามแล้วหวานซื้อปากเข้าไปแล้วสดชื่นนะมันช่วยทำให้เราตื่น แต่ กาแฟตัวที่3ที่เราทำ มันเป็นกาแฟที่มีลักษณะของความเป็นสิงห์เหนือเสือใต้ คือ เราเอาอาราบิก้าจากทางเหนือซึ่งเด็กดอยเนี่ยปลูกอยู่ที่ดอยห้วยส้มป่อยขุนแตะ มาเจอกับเสือใต้คือโรบัสต้าซึ่งชาวสวนยางเนี่ยเขาปลูกสลับสลับแซมแซมอยู่ในสวนยางแบบนี้นะครับ โรบัสต้าอย่างที่บอกเลยมีความเข้มข้นของคาเฟอีนสูงโดยเฉลี่ยประมาณ 2 เท่าของอาราบิก้า เพราะฉะนั้นคุณได้ทั้งความตื่น รสชาติที่หนักแน่นจาก โรบัสต้า และคุณได้ทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ และความหอมละมุนน่าค้นหาของอาราบิก้า แบบนี้เนี่ยเป็น blended coffee ที่สุดยอด แล้วที่สำคัญใส่ใจกินอยู่เป็นของเราไปหามาจากเด็กดอยทางเหนือ ซึ่งปลูกกาแฟหลังโรงเรียน กับชาวสวนยางที่พัทลุง ซึ่งปลูกกาแฟแซมต้นยางพารา และเป็นการปลูกกาแฟที่ไม่ใช้ปุ๋ยและสารเคมีใดๆ ทั้งสองพื้นที่เลย แบบนี้ดีไหมครับ ใครที่ดื่มกาแฟทุกวันและไม่ต้องการเอาสารเคมีเข้าร่าง คนที่ต้องการดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพ ป้องกันอัลไซเมอร์ ต้านอนุมูลอิสระ รวมไปถึงผู้ที่ดื่มเพื่อความกระตือรือร้น ตื่นตัวและทำงานได้อย่างสนุกสนาน คุณต้องลอง ยันหว่าง ORGANIC Coffee by ใส่ใจ ตื่นยันหว่าง เข้มสะใจไร้สารเคมี ต้องลองยันหว่าง ORGANIC Coffee by ใส่ใจ